แผล ใส่ไฟเบอร์ใยไฟเบอร์แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บริเวณนี้เราจะนี่เราก็ทาให้ทั่วเลยนะ ทาให้ทั่วเลยเน้นย้ำนะท่านผู้ชมว่าต้องให้ทั่วๆเลย ทาให้ฉ่ำๆไปเลย พอทาทั่วเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่ แก้วเลย เนี่ย ลงเข้าไปเลย แล้วก็เอาน้ำยาลงไปเยอะๆไล่ไอ้ตัวที่เป็นขาวๆเอาให้หมดให้มันเป็นใสๆนะ ถ้าเป็นขาวๆเนี้ยมันคือมีอากาศ จะมีอากาศเห็นไหม ไปให้หมด อากาศเยอะมากนะคุณผู้ชม ถ้ามันมีอากาศมันจะไม่อยู่นะ เนี่ยประมาณนี้ เราจะเอาสัก3 รอบนะ3 ชั้น แล้วก็วาง แก้วเข้าไปอีก ปึ๊บ ให้มันเยื้องๆกันหน่อยอย่าให้มันตรงมากเกินไป เราจะไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะท่านผู้ชมนะ อย่าให้มันเหลือ ฟองอากาศไว้เอาให้หมด ลงอีกแผ่นหนึ่ง อย่างที่บอกนะท่านผู้ชมต้องไล่อากาศออกให้หมดแล้วก็ปะให้ทันน้ำยามันจะแห้งก่อน ต้องทำงานเร็วๆ แข่งกับเวลานิดนึง นี่เลย ทีนี้ก็เสร็จรอให้มันแห้ง3 รอบ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับการปะน้ำยาถังไฟเบอร์ด้วยน้ำยาเรซินนะก็สำเร็จเสร็จงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ